สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะคะ งวดวันที่ 5 เดือน 8 64 นะคะสำหรับงวดวันที่ 5 เดือน 8 64 กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงวดวันที่ 2 เดือน 8 64 ก่อนนะคะ งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะคะ ว่าตัวไหนเข้าตัวไหนหลุดนะคะสำหรับงวดวันที่ 2 นะคะ จะมาสรุป ผลก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมเราจะมาสรุปผลก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับงวดวันที่ 2 นะคะ ก็มี 2 สูตรเนาะ แนวทางงวดวันที่ 2 เดือน 8 64 นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรนี้สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างนะคะ เลขที่ออกนะคะ 2 2 5 9 5 6 9 นะคะสำหรับชุด 6 ตัวนะคะ ชุด 6 ตัว 2 5 9 5 6 9 นะคะสำหรับชุด5ชุด 3 ตัวนะคะ 5 6 9 นะคะ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ 9 5 6 9 นะคะสำหรับชุด 2 ตัวก็ 9 5 6 9 นะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ เรามาชมกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ของเรา 95 นะคะ ไม่มีนะคะ ของเรามีแค่ 94 นะคะ ของเรามีแค่ 94 เลขที่ออก 95 นะคะ 69 เราไม่มีนะคะ เราไม่มี 69 นะคะ งวดนี้ ชุดคัดพิเศษเราไม่เข้านะคะ เราเจาะไม่เข้านะคะสำหรับชุดคัดพิเศษนะคะ ชุดคัดพิเศษไม่เข้านะคะ 95 ไม่มีนะคะ 69 ก็ไม่มีนะคะ เรา มีแค่ 94 แล้วเรามาชมชุดต่อไปนะคะ สูตร 2 นะคะ แนวทางนะคะ แนวทางวันที่ 2 เดือน 8 64 หวยลาวพัฒนานะคะ เด่น 8 เด่น 5 รอง 2 นะคะ เด่น 8 เด่น 5 รอง 2 นะคะ สำหรับเลขที่ออกนะคะ25 95 69นะคะชุด6ตัวนะคะ25 95 69นะคะ ชุด3ตัวนะคะ5 6 9นะคะสำหรับ2ตัวบนล่างนะคะ69 95นะคะ69 95นะคะ กำลังวันนะคะลืมเนาะ เดี๋ยวย้อนมา <laughs> มีสูตรคัดพิเศษนะคะเราเข้า9นะคะแล้วก็เข้า6นะคะสำหรับชุด พิเศษนะคะเราย้อนไปเนาะ มาเข้าชุดเด่น8เด่น5รอง2นะคะเด่น8เด่น5รอง2นะคะ เห็นกันไหมคะ69นะคะ69นะคะเราไม่มีนะคะ เรามี สูตรนี้สูตรเด่น8เด่น5นะคะ59นะคะเรามีตัวกลับนะคะเราเข้าตัวกลับนะคะ59นะคะ5995นะคะสำหรับเด่น5นะคะเรามีเด่น5 59 95นะคะเราเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็25 25ลอง2นะคะลอง2เด่น5นะคะลอง2เราเข้า25นะคะ25อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ชุด6ตัวนะคะชุด6ตัว25นะคะเข้าตรงๆนะคะ25ชุดนี้นะคะ เราเข้าแค่5นะคะ กำลังวันมี5นะคะ มีแค่5มีแค่5นะคะ6 9 5 6 9ไม่มีนะคะ สรุปแล้วนะคะเด่น8เด่น5นะคะเด่น5นะคะเราเข้า59นะคะเข้า5995นะคะเข้าตัวกลับนะคะ5995แล้วก็25นะคะ25อยู่ตรงนี้นะคะ25ชุด6ตัวนะคะ ชุด6ตัวนะคะ เรา69เราไม่มีนะคะ เรามีแค่5995นะคะ ค่ะแล้วเรามาตามต่อเลยนะคะ ตามต่องวดวันที่5นะคะ ตามต่องวดวันที่5เลยนะคะ สูตรนี้สูตรคัดพิเศษเช่นเคยนะคะ สูตร1สูตรคัดพิเศษนะคะ มองเห็นไหมคะเอดมินก็ ไม่รู้จะหันยังไงแล้วเนาะ <laughs> สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษ คัดพิเศษ2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างนะคะ สูตร2ตัวบนล่างนะคะ คัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ จะใส่กำลังวันด้วยนะคะงวดนี้นะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษ50นะคะ56 26นะคะ22นะคะ12นะคะ18นะคะ64นะคะ63นะคะ42 48นะคะ73 78นะคะ85 86นะคะ82นะคะสำหรับ2ตัวนะคะ สูตร2ตัวสูตรคัดพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กำลังวันกันนะคะ เรามาลงกำลังวันกันนะคะ เดี๋ยวให้ชมอีกครั้งนะคะ1นะคะ2 4นะคะ 6 8 5นะคะสำหรับกำลังวันนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกครั้งนะคะ แนวทางงวดวันที่5นะคะวันที่5เดือน8 64หวยลาวพัฒนานะคะสูตรคัดพิเศษ2ตัวบนล่าง50 56 26 22 12นะคะ18 64 63 42 48นะคะ73 78 85 86 82นะคะ กำลังวันนะคะ1 2 4 6 8 5 1 2 4 6 8 5นะคะสำหรับกำลังวันนะคะ แนวทางงวดวันที่5นะคะหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษนะคะก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่ รับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับสูตรคัดพิเศษก็ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันนะคะคลิปหน้าค่ะเจอกันค่ะ